สวัสดีฉันชื่อเคลเอและฉันตื่นเต้นที่จะแบ่งปันการเดินทางอันเหลือเชื่อของฉัน โดยใช้ Genesis Cap ตลอด ระยะเวลา สอง เดือนวิดีโอนี้มีไว้เพื่อช่วยคุณตัดสินใจว่าผลิตภัณฑ์ปฏิวัติวงการนี้คุ้มค่าที่จะลงทุนหรือไม่ก่อนอื่น หากคุณกำลังคิดที่จะซื้อ Genesis Cap สิ่งสำคัญคือต้องเลือกสถานที่ซื้ออย่างรอบคอบ เนื่องจากมีผู้ขายที่ไม่ซื่อสัตย์จำนวนมากบน อินเทอร์เน็ตที่เสนอของลอกเลียนแบบในราคาถูกเพื่อความปลอดภัยของคุณฉันจะทิ้งลิงก์ Genesis Cap อย่างเป็นทางการไว้ ในคำอธิบายด้านล่างหรือในความคิดเห็นแรก การตัดสินใจลองใช้ Genesis Cap ของฉัน ได้รับแรงบันดาลใจจากปัญหาการได้ยินที่รุนแรง เช่นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงหูอื้อตลอดเวลาและความรู้สึกไม่สบายจากการอุดหู นอกจากนี้ฉันมีอาการปวดศีรษะและเวียนศีรษะบ่อยๆ และการได้ยินค่อยๆลดลง ซึ่งกระทบต่อคุณภาพชีวิตของฉันการเลือก Genesis Cap เป็นตัวเปลี่ยนเกม Genesis Cap ไม่เพียงแต่ปกป้องเซลล์การได้ยิน และลดการหลั่งในหูเท่านั้น แต่ยังบรรเทาอาการปวดและหูอื้อช่วยฟื้นฟูการได้ยินอย่างน่าทึ่งในสัปดาห์ที่ สาม ฉัน เริ่มสังเกตเห็นการปรับปรุงที่สำคัญ และเมื่อสิ้นเดือนแรกการได้ยินของฉันก็กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อกิจวัตรประจำวันของฉัน ช่วยให้ฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มากขึ้นดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้วยความเพลิดเพลินครั้งใหม่ และสนุกกับชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในตอนแรกฉันลังเลที่จะลองใช้ Genesis Cap แต่เมื่อพบว่ามีผู้คนมากกว่า สี่หมื่น คนได้รับผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ฉัน จึงตัดสินใจลองดูสิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจมากที่สุดเกี่ยวกับ Genesis Cap คือองค์ประกอบที่เป็นธรรมชาติ และใช้งานง่ายการทำตามคำแนะนำอย่างถูกต้องอาหารเสริมตัวนี้ไม่เพียงแต่ช่วยฟื้นฟูการได้ยินของฉันเท่านั้นแต่ยังบรรเทาอาการปวดหู อีกด้วยซึ่งช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของฉันได้อย่างมาก ต้นทุนและผลประโยชน์นั้นยอดเยี่ยมมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับต้นทุนที่สูงของการรักษาทางการแพทย์ทั่วไป และขั้นตอนทางคลินิก หลังจากเผชิญกับความท้าทายเหล่านี้มาหลายปีฉันพอใจอย่างยิ่งกับผลลัพธ์ที่ได้รับจาก Genesis Cap เป็นการลงทุนด้านสุขภาพที่เกินความคาดหมายทั้งหมดของฉัน สิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าผลลัพธ์อาจแตกต่างกันไปในแต่ละคน แต่การติดตามการรักษาอย่างถูกต้องเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน เป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอนอกจากนี้จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องหลีกเลี่ยงผู้ขายที่ไม่ซื่อสัตย์ซึ่งเสนอผลิตภัณฑ์ลอกเลียนแบบ ซึ่งอาจส่งผลให้สุขภาพของคุณตกอยู่ในความเสี่ยง ฉันขอแนะนำอย่างยิ่งให้ไปที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Genesis Cap ซึ่งอยู่ในคำอธิบายของวิดีโอนี้หรือในความคิดเห็นแรกเพื่อดูข้อมูลโดยละเอียดเพิ่มเติมฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะให้ความกระจ่างแก่คุณ หากเป็นเช่นนั้นอย่าลืมกดไลค์และแชร์กับคนที่คุณรู้จัก ซึ่งจะได้รับประโยชน์จากวิธีแก้ปัญหาทางธรรมชาติ เพื่อปรับปรุงสุขภาพการได้ยินของพวกเขา ใช้โอกาสนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตการได้ยินของคุณพบกันเร็วๆนี้ และขอบคุณสำหรับการรับชม